สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันในวันพุธที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีปีใหม่นะคะ เอาละค่ะกลับมาเรียนในรูปแบบเดิมอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรายังคง มีความสุขและก็สนุกกับการเรียนอยู่นะคะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันนะคะ เด็กๆจะสนุกหรือเปล่าครูก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคุณครูยังสนุกอยู่นะคะ ทำให้มันสนุกค่ะเด็กๆไม่สนุกก็ต้องสนุกนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม2เล่มนี้ขึ้นมาค่ะเรามาที่แบบฝึกหัดที่ 11.8 กันแล้วค่ะในแบบฝึกหัดที่ 11.8 นี้เขาให้ทำอะไรนะคะเขาให้เราโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบคือให้เรา หาคำตอบนั่นเองนะคะ มาดูข้อที่1นะคะอ่านว่าอย่างไรเราไปดูโจทย์กันค่ะ แก้วน้ำของใบบัวสูง18เซนติเมตรแก้วน้ำของต้นกล้าสูง12เซนติเมตรแก้วน้ำของต้นกล้าเตี้ยกว่าแก้วน้ำของใบบัวกี่เซนติเมตร อันนี้ของใบบัวนะคะเด็กๆสูงอยู่18ค่ะ แล้วก็ของต้นกล้าสูงอยู่12ค่ะเขาถามความต่างค่ะว่าเด็กๆต่างก็คือถามตรงนี้ค่ะว่าเนี่ย ของต้นกล้าเนี่ยเตี้ยกว่าของใบบัวไปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะใช้สีน้ำเงินเนาะ เขาถามความต่างตรงนี้ค่ะว่า ของต้นกล้าเตี้ยกว่าของใบบัวไปเท่าไหร่หรือจะบอกกลับกันว่าของใบบัวสูงกว่าของต้นกล้าไปเท่าไหร่ก็ได้คือถามความต่างค่ะเด็กๆครูเคยบอกไว้แล้วว่าถามความต่างต้องเอาไปทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะถามความต่างเราต้องเอาไปลบค่ะอะไรลบกับอะไรเอา12ลบ18ได้ไหมคะไม่ได้เพราะว่าจำนวนน้อยกว่าลบจำนวนมากกว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอา18ลบ12ค่ะเด็กๆวิธีคิดนะคะเด็กๆอาจจะตั้งแบบนี้ก็ได้ ลบด้วย12นะคะเวลาลบเลขนะคะหลักหน่วยต้องตรงกับหลักหน่วยหลักสิบต้องตรงกับหลักสิบค่ะแล้วเวลาลบเราจะต้องลบจากหลักหน่วยไปก่อนก็คือด้านหลังก่อนนะคะ นั่นก็คือเอา8ลบออก2ค่ะเด็กๆ เอา8ตัวนี้นะคะลบออก2ค่ะเด็กๆเอานิ้วขึ้นมา8นิ้วค่ะ นิ้วพอใช่ไหมลบออกไป2ค่ะเด็กๆ1 2แล้วเหลือเท่าไหร่นับที่เหลือค่ะ1 2 3 4 5 6คำตอบก็คือ6ใช่ไหมคะ มาดูตัวข้างหน้า1ลบ1 1ค่ะเด็กๆเอาออกไปซะ1เหลือ0ค่ะ0อยู่ข้างหน้าไม่มีความหมายไม่มีค่าเด็กๆก็ตอบไปเลยว่าแก้วน้ำของต้นกล้าเตี้ยกว่าแก้วน้ำของใบบัวกี่เซนติเมตรคะเราหาผลต่าง เราหาผลลบได้แล้วนั่นก็คือ6เซนติเมตรเด็กๆก็ตอบ6เลยค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะมาข้อต่อไปกันค่ะเด็กๆอาคาร A สูง24เมตรอาคาร B สูงกว่า A อยู่6เมตรอาคาร B สูงกี่เมตรอาคาร A สูง24อาคาร B สูงกว่าแสดงว่า A เตี้ยกว่าตรงนี้เป็น A ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น B A เท่าไหร่เอ่ยเขาบอกมาแล้วว่า A เนี่ยสูงอยู่24เมตรค่ะ แล้ว B ล่ะ B เขาไม่ได้บอกแต่เขาบอกว่าสูงกว่าก็คือสูงตรงเนี้ยเพิ่มตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะคะ สูงกว่าตรงนี้เพิ่มมาตรงนี้เพิ่มมาอีก6ค่ะ แล้วเขาก็อยากรู้ว่า B เนี่ยสูงเท่าไหร่ เอาไปทำอะไรเอ่ย ถ้าเอาไปลบ24ลบ6ตัวเลขก็จะเป็นยังไงคะลดลงแต่จากภาพเราดูแล้วว่ามันจะต้องมากกว่า เราก็ต้องเอาไปทำอะไรเอ่ย เอาไปบวกนั่นเองค่ะเด็กๆ24ตั้งเลยนะคะ บวกด้วย6ค่ะ แล้วแต่นะคะเด็กๆอาจบางคนอาจจะนับจาก24เพิ่มไปอีก6หรือจะนับแบบ บวกแบบ หลักหน่วยกับหลักหน่วยก่อนนะคะเอา4บวก6ค่ะเด็กๆตัวเลขเยอะๆเอาไว้ในใจนะคะเอาเลข6ไว้ในใจค่ะเอาขึ้นมา4ค่ะ6แล้วก็7 8 9 10 5เด็กๆคะมันเป็นเลข10มันมี2หลักเราจะต้องใส่ ใช่ค่ะเอาหลักหน่วยมาใส่ตรงนี้ค่ะเลข0นะคะแล้วเลข1เนี่ยเอาไปทดไว้ข้างบนนะคะตัวทดนะคะ มาตัวหลัก10ค่ะ2ไม่มีตัวให้บวกใช่ไหมคะก็คือ2แต่ว่ามีตัวทดอยู่อีก1 ก็เป็นเท่าไหร่3ค่ะเด็กๆ ตอบ 30 จริงไหม เอา 24 ไว้ในใจนะคะเด็กๆ เอาขึ้นมาอีก 6 ค่ะ 24 แล้วก็ 25 26 27 28 29 30 คำตอบเป็นยังไงคะ ตรงกันไหม ตรงกันพอดีเลย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้อาคาร B สูงกี่เมตรนะคะ สูง 30 เมตรนั่นเองค่ะ เวลาตอบให้เด็กๆเขียนเลขไทยนะคะ เราได้วิธีคิดแล้วใช่ไหมคะ ได้โจทย์ปัญหาทั้งการบวกและการลบนะคะ คุณครูเคยสอนเด็กๆแล้วว่า ถ้าอยากรู้ผลต่างเราต้องเอาไปลบใช่ไหมคะ แต่เราก็ต้องมาพิจารณาโจทย์ว่าเขาต้องการทราบอะไร ไปดูอีกหนึ่งหน้าค่ะ หน้านี้นะคะข้อนี้บอกว่าขนมปังฮอทดอกยาว 14 เซนติเมตร อันนี้ขนมปังนะคะเด็กๆ ไส้กรอกยาว 20 เซนติเมตร ตัดไส้กรอกให้ยาวเท่ากับขนมปัง ไส้กรอกส่วนที่เหลือยาวกี่เซนติเมตร มาดูก่อน ขนมปังคือตัวนี้นะคะเด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าขนมปัง ขนมปังเนี่ยยาวอยู่ 14 ค่ะ แล้วไส้กรอกค่ะ ยาว 20 แสดงว่ามันต้องยาวกว่าใช่ไหมคะเลยยาวไปตรงนี้ 20 ค่ะ ถ้า อยากจะให้ไส้กรอกกับฮอทดอกยาวพอดีกันเหมือนในภาพเนี่ย อยากจะให้มันพอดีกันเหมือนในภาพนี้ ก็ต้องตัดตัวนี้ทิ้งนะคะเด็กๆ ตัดทิ้ง โอ้ครูใช้คำว่าตัดทิ้งค่ะเด็กๆ ตัดทิ้งแสดงว่าต้องเอายังไงคะ เอาออกไป เอาออกไปก็คือการ ถ้าตัดทิ้งก็คือมีอยู่ตรงนี้ ตัดทิ้งก็คือเอาออกไป ออกไปก็คือการลบใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เอา 14 ลบ 20 ได้ไหมเอาไม่ได้ เราต้องเอา 20 ค่ะ ลบด้วย 14 ค่ะ เอาละสิ 0 ลบ 4 ทำยังไงเอ่ย มีอยู่ 0 ลบออก 4 ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เราต้องกระจายหลัก 10 ค่ะเด็กๆ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าไปยืมตัวข้างหน้ามา ตัวเนี้ยก็ต้องไปยืมตัวนี้มานะคะ ยืมมากระจายมา มีอยู่ 20 ก็กระจายมาให้ตัวนี้สัก 10 หนึ่ง อ้าว พอเลข 20 โดนกระจายโดนยืมไป 10 หนึ่งแล้วก็จะเหลือแค่ 1 ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ 10 ลบ 4 ได้แล้วค่ะเด็กๆ เอานิ้วขึ้นมา 10 นิ้ว ลบออกไป 4 1 2 3 4 เหลือกี่นิ้วเอ่ย 1 2 3 4 5 6 เหลืออยู่ 6 นิ้วนะคะ มาดูหลักสิบค่ะ จาก2เหลือแค่1นะคะเด็กๆ1 1ลบออกไป1เหลือเท่าไหร่0ถ้า0อยู่ข้างหน้าก็คือไม่มีค่านะคะเพราะฉะนั้นไส้กรอกส่วนที่เหลือยาวเท่าไหร่คะยาว6เซนติเมตรค่ะ นะคะหรือจะมีอีกหนึ่งวิธีถ้าเด็กๆยังไม่ทำแบบนี้ก็คือนับเพิ่มจาก14ไปหา20เรามาลองกันนะคะ14แล้วก็15 16 17 18 19 20เป็นยังไงเอ่ยก็6เหมือนกันใช่ไหมคะไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆข้อต่อไปบอกว่าแม่ช้างสูง3เมตรลูกช้างสูง1เมตรแม่ช้างสูงกว่าลูกช้างกี่เมตรถามความ ต่างใช่ไหมคะแม่ช้างอยู่ตรงนี้สูง3เมตรลูกช้างอยู่ตรงนี้สูง1เมตร ถามความต่างว่า แม่ช้างเนี่ยสูงกว่าลูกช้างไปเท่าไหร่ ถามความต่างต้องเอาไปทำอะไรคะ เอาไป ลบ3มาแล้วค่ะ ลบออก1ค่ะ ข้อนี้นะคะมีเลขหลักหน่วยแค่นั้นเองง่ายๆใช่ไหมคะ3นิ้วขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆลบออก1นิ้วค่ะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ2นิ้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบก็คือแม่ช้างสูงกว่าลูกช้างอยู่2เมตรเด็กๆเขียนเลข2ไทยนะคะให้สวยงาม เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์วันนี้เรามีแค่2หน้าค่ะเด็กๆแบบฝึกหัด เด็กๆคงจะพอเข้าใจใช่ไหมคะเวลาที่เราจะหาคำตอบเราจะเอาไปบวกหรือเอาไปลบเราต้องพิจารณาโจทย์คำถามว่าเขาต้องการถามอะไรถ้าถามผลต่างก็คือเอาไปลบใช่ไหมคะเอาละค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์วันนี้มีเพียงแค่2หน้าแล้วเราก็ทำด้วยกันจนครบหมดแล้วนะคะ เราไม่มีงานค้างแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันอีกเด็กๆก็คอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ